ครับโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากสุราษฎร์ธานีเพลงพระเทพของชาวไทยนะครับ แต่เรื่องของดนตรีเริ่มตั้งแต่ช่วงเกริ่น จะนำเครื่องไทยเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นซอเป็นระนาดนะครับ พาช่วงพิธีกรพูดกลอนเพื่อจะนำเสนอเข้าเพลงมาได้สละสลวยดีแล้วพอมาต่อเนื่องนะครับแล้วขึ้น intro ก็คีย์เดียวกันกลมกลืนดีนะครับผมชมอยู่อย่างว่านำเครื่องไทยมาผสมกับเครื่องสากลนี่ต้องยอมรับว่ามันเป็นการผสมผสานที่ยากผมจะเคยพูดอยู่บ่อยๆว่าเครื่องไทยจะเข้ากับเครื่องสากลนี่ค่อนข้างจะ ปรับเสียงลำบากแต่เทพมิตรทำได้ไม่มีที่ตินะถือว่ากลมกลืนดนตรียอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ทีนี้มาถึงโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาจากนครศรีธรรมราชแม่ของเรานะครับถ้าเรื่องดนตรีแล้วก็จะเดินทางเดียวกันเขาเรียกว่าเดินลูกเดียว ดนตรีเหมือนเพลงแหล่ไทยเนี่ย ดนตรีจะไม่ค่อยได้โชว์ความสามารถคือพอช่วงแหล่ปั๊บดนตรีจะเดินพันทำนองเดินลูกเดียวมันฉะนั้นดนตรีก็เลยไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถเหมือนแต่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 สมมติอย่างเงี้ยนะฮะจะเดินอยู่ลูกเดียวอย่างเงี้ยกลมกลืนอยู่อย่างเงี้ยนะครับทีนี้การว้อยคู่ประสานนี่สำคัญนะ วงใหญ่ๆถ้าว้อยพวงใหญ่ใส่คอร์ดได้เต็มพวงมันก็จะกลมกลืนดีนะครับแต่ถ้ารวมๆแล้วก็ทำได้กลมกลืนแล้วก็เล่นได้ดีนะฮะ
ค่ะเล่นได้ดีค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ผม มึนตึ๊บพอสมควรนะเพราะว่าเก่งทั้งคู่ไม่รู้จะตัดสินให้ใครดีผมชอบคำพูดของหนูคนหนึ่งที่บอกเมื่อกี้นี่ว่าหนูทำคุณทำความดีเพื่อถวายพระองค์หรือยัง ที่ห้อยกระจกมาที่ เธอห้อยนั้น
ครับ
เป็นคำถามเป็นคำพูดที่ดีมากๆความหมายของเพลงมันซึ่งก็มันลงตัวกับเพลงเพราะเพลงเนี่ยพูดถึงพระเทพยกย่องของพระองค์ว่าทรงมีทำงานเหนื่อยทรงเป็นแก้วใจไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน แล้วก็ทำให้นำนะคำพูดหนูส่งให้เพลงนี้มีคุณค่าขึ้นอีกเยอะนะครับ มาพูดถึงนักร้องผมพยายามจับผิดเธอตั้งแต่ต้นจนไม่รู้จะไปติตรงไหนดีเพราะร้องมาอักขระก็ชัดเจนซุ้มเสียงต้นทุนลูกทุ่งสูงผมว่า ผ่านตลอดโชคดีครับ
อ้าว
มาท่าศาลานะครับ ชอบคำพูดของหนูเมื่อกี้นี่บอกว่าการแข่งขันเป็นเรื่องรองแต่ว่าเรื่องเพื่อนๆสำคัญกว่าบางคนออกจากเวทีแข่งขันไปทะเลาะกันก็มีแต่ไม่ควรจะทำเสียงของเธอนั้นแก่นมาแล้วก็ฟังดูแล้ว ไม่อึดอัด เสียงดีมากๆค่ะเสียงพลังเสียงดีเหลือเกินเทียนหนึ่งคำว่าเกิดกายผมตั้งใจฟังทุกประโยคนะเหลียวมองแม่ เหลียวไม่มองแม่แกทีหนูร้องเดี๋ยวมองแม่แกทีเหลียวมองแม่แกทีการแบ่งช่องไฟของเพลงลูกทุ่งจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งจะสะอาดสะอ้านยังไงเนี่ยคำยาวเนี่ยก็ต้องยาวมองก็ต้องมองนะลูกนะอย่าไปมองนะครับเมื่อกี้ร้องมองชันนิดนิดหนึ่งมีแผลนิดหน่อยนอกนั้นสุดยอดหมดเลยครับ
โอ้
ไม่เสียหายไม่เสียหาย
นะครับมาดูพระเทพของชาวไทยวันนี้ภาษาเต้นเนี่ยวันนี้ถือว่า จับ ขวดน้ำแล้วเทใส่แก้วอย่าง เต็มๆเพราะนี้วันนี้เนี่ยที่สิ่งที่คุณเห็นวันนี้เทพ็อปมาเยอะมาก นะฮะพัดเล็กพัดใหญ่ลูกแก้วเครื่องสายสี่พ็อปเต็มๆนะฮะโดยเพลง3 นาทีเนี่ยคุณถามว่าวันนี้หนูโชคดีนะครับเพราะแต่ละพ็อปหนูลงมาเคลียร์แล้วมันเนียน แต่ถ้าภาษาของครูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเยอะไปนิดนึงฉะนั้นวันนี้ถือว่าเพลงช้านะชิวๆยังมียกที่2อันนี้ก็ถือว่าเก็บเป็นกำลังใจไว้ก่อนขอให้น้องโชคดีวันนี้ครับ
โอ้
สู่โรงเรียนท่าศาลา แม่ของเรา วันนี้ต้องบอกว่าเปิดมาได้ขนลุกนะฮะ ขนลุก สำเนียง ของแม่ปักใต้เนี่ย มันค่อนข้างลง detail ได้ลึกมากเรานั่งดูนี่ไม่อยากจะมองอะไรเลยนะก็มองเสียงแม่ขึ้นมาเดี๋ยวแบบสำเนียงอะสำเนียงที่เขาลง
ฟังเสียงฟังเสียง
detail เข้ามาเนี่ยขนลุกซู่เลยบอกว่าโอ้โหส่วนมาดูเรื่องเสื้อผ้า ครูว่าตอนนี้เนี่ยนี่คุณครูช่วยนะคุณครูช่วยนะครับ กับนักร้องกับเสื้อผ้าแดนนะออกมาฉากแรกมันจมไปนิดนึงคือนักร้องขาวเยอะไปหน่อยแล้วสีมันไม่เด้งขึ้นมาได้ครับไม่เด้งขึ้นมาได้นะครับแต่ถามว่า pattern หรือแบบสวยไหมวันนี้แบบของนักร้องสวยมาก
สวยมากสวยมาก
โดนมากๆดูว่าโอ้โหโดนจริงๆสิ่งหนึ่งที่ครูเห็นในเรื่องท่าเต้นที่ครูชอบท่อนบอกว่าแม่ทนลำบากนะฮะ
แบกกัน
แม่ทนลำบากทุกยากแค่ไหน
ชอบ
อันนี้โดนมากๆนะอยากให้น้องๆนี่ตระหนักอันนี้บอกว่าลูกทุ่งทำอะไรแล้วคิดอะไรให้คนทั้งบ้านรู้ด้วยว่ากว่าจะได้เงินไปโรงเรียนแต่ละบาทแต่สตางค์เนี่ยกรีดยางเท่าไหร่อันนี้ขายความคิดครูให้กำลังใจนะครับขอให้หนูโชคดีแค่ยกแรกเท่านั้นเดี๋ยวมียกสองแก้กันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คะแนนเต็ม10โรงเรียนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในวันนี้ก็คือได้ 9.2 ครับ และโรงเรียนที่ได้คะแนนมากที่สุดวันนี้นะครับ 9.6 ครับ และคะแนนที่ผมจะประกาศต่อไปนี้จะประกาศโรงเรียนที่ได้รับคะแนนสูงสุดนะครับนั่นคือ 9.6 และโรงเรียนที่ได้คะแนน 9.6 ได้แก่ เทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ รอบหน้าเอาใหม่
รอบหน้าใหม่
ค่ะ รอบหน้ารอบเพลงเร็วก็มีทีเด็ดเก็บไว้แล้วเปล่ามีไหม
ต้องดูต้องชมเองค่ะ
ในสัปดาห์หน้า
ค่ะ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ
ครับผม
สู้
ก็รู้สึกดีใจค่ะโล่งขึ้นมานิดนึงค่ะ ก็ไป ดูกันต่อในรอบเพลงเร็วค่ะ
เพลงเร็วหนูร้องเองหรือเปล่าคะ
ร้องเองค่ะ
ร้องเอง
เฮ้ยรู้แล้วเขาร้องเองรอบเพลงเร็วนะ รอบเพลงเร็วเขาร้องเองเราร้องเองปะ เฮ้ยไม่บอกด้วย เห็นไหมเก็บไว้เก็บไว้อย่าไปบอกเขา ร้องเอง ทีเด็ดทีเด็ด
เก็บไว้ค่ะสัปดาห์หน้าต้องบอกมันแน่ๆนะคะและจะทราบแล้วนะคะว่า1ใน2โรงเรียนนี้นะคะใครจะเป็นแชมป์ประจำฤดูฝนค่ะ
ขอเชิญคณะกรรมการทั้ง3ท่านทางนี้เลยครับ
ค่ะ สรุปคะแนนนะคะวันนี้นะคะโรงเรียนที่มีคะแนนนำ 9.6 นะคะนั่นคือโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะและอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะมีคะแนน 9.2 ค่ะนั่นคือท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะและสำหรับสัปดาห์หน้านะคะรอบเพลงเร็วค่ะเราจะทราบแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำฤดูนะคะ
สัปดาห์หน้าเวลาดี 4:30 นทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับรายการชิงช้าสวรรค์วันนี้พวกเราลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ